10ล่าง สูตรเก่านะครับ งวดวันที่ 16 มิถุนา 2566 สูตรที่ 1 สูตรนี้งวดที่แล้วเข้านะ ส่วนหลักหน่วยมันหลุด อาจารย์ก็เลย ทำสูตรใหม่มาทดแทนให้นะครับ สำหรับเสียงอาจารย์ยังไม่ปกติครับเสียง ยังแหบแห้งอยู่10ล่างสูตรเก่าเดินทั้งหมด24งวดนะครับ มาดูสถิติ กันเลย เด่น10ล่างจำไว้ให้ดีนะครับ10ล่างคือตัวหน้าตัวนี้ เราจะมองเฉพาะเลขล่างตรงนี้นะครับอย่าไปมอง เลข3ตัวบน เพราะเรากำลัง จับ ปักหลักเด่น10ล่าง จะมาอีกหรือไม่ก็ต้องวัดดวงกันนะครับ อาจารย์ไม่ใช่ผู้รู้ ไม่ได้เป็นผู้ออกรางวัลเองนะครับ อย่างงวดที่1 5 7 9 0 1 ออก92ก็มา9นะครับ อาจารย์อาจจะพูดเยอะกว่าเดิมสักหน่อยครับเพื่อ ให้ได้มีพื้นที่โฆษณานะครับ เด่น10ล่างสูตร2 1 3 5 6 7สังเกตดูตัวสีชมพูครับสถิติที่มันออกไปแล้วนะ ส่วนตัวนี้คือหลัก10ที่ถูกต้อง ต่อไปนี้อาจารย์ก็จะรูดให้ดูครับแล้วก็จะเปิดเพลงให้ฟังกันนะครับ งวดที่ 20 เด่นหลักสิบล่าง 57901 ออก 99 งวดที่ 21 57901 ออก 71 มา 7 หลักสิบ งวดที่ 22 24678 ออก 65 มา 6 หลักสิบล่างนะครับ งวดที่ 23 91345 ออก 99อ่ะ อันนี้ย้อนกลับไปอีกนะ โอ้นี่ 99 นี่มันออกมา2 ครั้งแล้วเหรอ 99 ออก2ครั้งอ๋อนี่นะ วันที่24 80234 ออก09มา0หลักสิบล่าง วันที่25 1 3 5 6 7ออกตัวไหนครับ1 3 5 6 7ส่วนหลักหน่วยอาจารย์เตรียมไว้2สูตร ชนกันเหลือ ประมาณ3ตัว นะครับ เอาหลักสิบไปจับคู่ ก็ได้ น้อยชุดนะครับ เดี๋ยวก็หาเลขเคลียร์มาให้อีกครับ ตอนนี้ก็ดูหลักสิบไปก่อน ที่มันเดินดีอยู่งวดที่แล้วนะครับ งวดนี้จะเป็นยังไง <coughs> ขออภัยครับ จะเป็นยังไงก็ลุ้นกันต่อไปนะอาจจะมาต่ออีกสักงวดเดียว เพราะสูตรตัวนี้มันเดินไม่เกิน25 26 27อยู่ประมาณนี้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดี ตอนนี้เลขบนก็ได้แนวทางกันแล้วนะครับ